ดูค่ะดูเพื่อนๆ ข้าวปั้นจะไปเล่นกับน้องนี่ ดูดูมาดิ แต่น้องน้องจะเล่นด้วย ดูดูดูน้องจะเล่นด้วย ดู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  ดูดูถุงทอง ว่าไงล่ะอ่ะอ่ะอ่ะเห่าอ่ะเห่าอ่ะเห่า อ่ะเห่าเชอแตมโชกุน เออเหอ ดูดูดู อ่ะข้าวปั้น ดูลาเต้สิเพื่อน แม้เองนี่ยืนสูงที่สุดเลยนะลาเต้ ว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะ อันนี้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 ยิ้มเออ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 เล่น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  ไปเร็วไปไหน คันอะไรปั้น ปั้นคันอะไรอ่ะ ฮะ ปั้นคันอะไร ปั้นคันอะไร ปั้นคันอะไรลูกไปไปวิ่งกันเร็วปะเต้ไปเร็วไปเล่นตรงนู้นกันไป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 เต้ไปเร็วเต้ไปนี่เร็วไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปวิ่งเล่นกันเร็ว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  ไปเร็วปั้นเร็ว ดูเพื่อนๆไม่ยอมมาคัน